สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดินพร้อมบ้านนะฮะ อยู่ติดทะเลสาบนะฮะ ทะเลสาบหนองหลวงเลยนะลูกค้านะ พื้นที่ หนึ่งหมื่น กว่าไร่นะฮะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงรายนะฮะ พื้นที่แปลงนี้นะฮะ แปลงนี้พร้อมบ้านนะฮะ แปลงนี้พร้อมบ้าน บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ สิบหก นะฮะ ตัวบ้านก็ค่อนข้างจะมีอายุเยอะแล้วนะฮะ ประมาณ ยี่สิบเก้า ปีนะฮะ เมื่อกี้คุยกับเจ้าของนะฮะ บอกว่าประมาณ ยี่สิบเก้า ปีได้ละ แกปลูกมาปี สามแปด แต่ว่าโครงสร้างรากฐานยังดูแข็งแรงนะลูกค้า ด้านหน้าแปลงนะฮะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ ติดถนนนะฮะ อยู่ติดถนนแล้วก็ใกล้ถนนหลักนะฮะ ใกล้ถนนหลัก เชียงรายเชียงของสายเก่านะลูกค้า ด้านหน้าแปลงนะฮะ ติดถนนอยู่ที่ ยี่สิบสอง เมตรนะฮะ ความลึกด้านซ้ายนะฮะ ด้านซ้ายลึกเข้าไปอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เมตร ความลึกด้านขวาอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เมตร ความกว้างด้านหลังก็อยู่ที่ ยี่สิบสอง เมตร รูปแบบนะฮะ ตามที่เราแนบไว้ให้เลยนะฮะ รูปแบบแปลง พื้นที่ทั้งหมดมีอยู่ หนึ่งไร่หกสิบเก้า ตารางวานะฮะ หนึ่งไร่หกสิบเก้า ตารางวา ลักษณะก็จะเป็นที่เนิน slope ลงไปนะฮะ ด้านหลังอยู่ติดกับ ทะเลสาบหนองหลวงนะฮะ ลูกค้าไปดูภายในกันนะว่า พื้นที่จะเป็นแบบไหนนะฮะ ก็จะมีตัวบ้านนะฮะ ตัวบ้านค่อนข้างใหญ่นะลูกค้านะ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมียุ้งฉางข้าวนะฮะ น้ำประปาไฟฟ้าหน้าที่ดินเลยนะฮะลูกค้า ด้านหลังก็จะเป็น สวนนะฮะ สวนลำไยนะ สวนลำไย ลูกค้าพาไปดูภายในหน่อยได้ไหมครับ ไปไปดูภายในบ้านหน่อยได้ไหมครับ อันนี้เป็นไม้นะลุงเนาะเป็นไม้ผสมปูนนะครับเนาะ ฐานฐานรากตัวนี้จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะลูกค้านะ อ่าสภาพดูแข็งแรงมากเลยนะฮะไม่มีปลวกไม่มีอะไรกินเลยนะลูกค้าเจ้าของอยู่ตลอดเนาะ ลุงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเนาะ
ส่วนมากจะเป็นไม้กระแดงไม้แดงประดู่มะค่านะครับ
ไม้แดงไม้ประดู่ไม้ไม้ค่านะฮะที่ลุงแกเอามาทำนะลูกค้า
หน้าพื้นเห็นหน้าใหญ่มากเลยครับ
ไม้พื้นแกบอกว่าหน้าค่อนข้างใหญ่มากเลยนะฮะ กี่ห้องนอนครับลุงนี่ สองห้องสามห้อง สามห้องเนาะ มีประมาณสามห้องนอนนะฮะแล้วก็ห้องโถง แล้วก็ระเบียงนะลูกค้า เป็นไม้นะลูกค้านะแข็งแรงนะฮะ ต้องรีโนเวทนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำแยกนะฮะ ห้องน้ำแยกแล้วก็มีระเบียงได้วิวเขานะฮะลูกค้าได้วิวเขา เป็นที่เนิน slope ลงไปนะฮะ ยุ้งฉางนะฮะยุ้งฉางในพื้นที่นะฮะ อ่าน้ำนี่ใช้ระบบไหนครับลุง
น้ำมีทั้งน้ำประปาน้ำบ่อครับ
อ๋อมีทั้งน้ำประปาหมู่บ้านแล้วก็บาดาลนะฮะลูกค้านะ
ครับ
น้ำบาดาลนี่ก็ใช้รถ สวนครัวเนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะฮะ
ครัวแต่พอดี ผม
ห้องเก็บของ
แต่ก่อนใช้เป็นครัวแต่ย้ายไปทำข้างล่าง
อ๋อเมื่อก่อนทำเป็นครัวตอนนี้ทำเป็นห้องเก็บของ
ครับ
ลุงขายที่เท่าไหร่ครับผมขายบ้านหลังนี้พร้อมที่ดินขายที่เท่าไหร่ครับ
ว่าไงนะครับ
ขายที่เท่าไหร่ครับผมตั้งราคาขายไว้ที่เท่าไหร่
สามล้านมั้งครับ
สามล้านบาทเนาะ ตั้งราคาขายไว้ที่สามล้านบาทนะลูกค้า ก็มาคุยมาต่อรองกับเจ้าของได้นะฮะ ก็ราคานี้ ก็พูดถึงก็ถือว่าราคาแพงอยู่นะลูกค้าแต่ว่า location นะฮะ location ที่นี่เราทำการตลาดให้แล้วนะฮะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเดียวนะฮะที่ติดกับทะเลสาบนะฮะมีเพียงไม่กี่หลังคานะฮะที่ด้านหลังติดกับทะเลสาบหนองหลวงนะลูกค้า ถ้าหน้า น้ำนะฮะหน้าฝนนะฮะจะมีน้ำ น้ำเต็มตลิ่งนี่เกือบชนกำแพงลุงได้ไหมลุง
ก็
ถ้าน้ำเต็ม
ถ้า
เต็มหนองอ่ะ
น้ำขึ้นก็ถึงตีน
ตีนตีนกำแพงเลยใช่ไหมครับ
แห้งมันน้ำมันแห้งครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะฮะน้ำก็จะแห้งลดลงไปตามระดับนะฮะเพราะว่าเขาต้องปล่อยให้เกษตรกรนะฮะทำนาปลังนะลูกค้านะ อันนี้เราลงไปข้างหลังได้ไหมครับลุงลงทางไหนเนี่ย
ว่าไงนะครับ
ลงลงไปทางตรงนี้ได้ไหม
อ๋อลงลงตรงนี้ครับ <laughs> มีทางลงอยู่ครับ นะฮะ
อ๋อมีทำทางลงไว้แบบนี้นะลูกค้านะ ยุ้งข้าวนี่ก็แข็งแรงเลยนะฮะยุ้งข้าวตรงนี้นี่
ครับ
สามารถดัดแปลงได้นะฮะทำเป็นบ้านเล็กๆได้อีกนะเนาะ
ครับได้ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นสวนนะฮะ เป็นสวนลำไยนะลูกค้านะ ลำไยแล้วก็ มะขามนะฮะมะม่วง อ่าเป็นสวนเล็กๆนะฮะอยู่ อยู่ในพื้นที่นะลูกค้านะเป็นสวนเล็กๆอยู่ในพื้นที่ ลุงทำประตูทางออกไปไปไหม
มีมีเหมือนกันครับ
อ๋อมีอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังนะฮะพื้นที่ของหนองหลวงจะเป็นแบบไหน น้ำไม่ท่วมนะลูกค้านะเป็นที่เนิน slope ลงไปนะฮะ เป็นที่เนินธรรมชาตินะฮะ
มีประตูเล็กๆเองครับ
อ๋อประตูด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประตูออกสู่ อ่าเขตพื้นที่ของหนองหลวงนะลูกค้านะ ตอนนี้น้ำแห้งนะฮะน้ำแห้ง
ครับตอนนี้มันหน้าแล้งอะครับ
หน้าแล้งเนาะ
เวลาถ้าน้ำมันจะขึ้นมาถึงนี่เลย
น้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ลูกอะไรครับผลไม้นี่
มันเขาเรียกไอ้แอปเปิลบ้าน <laughs> หรือลูกเอง
ผลไม้อะไรไม่รู้นะลูกค้าไม่รู้จักเหมือนกันนะฮะ ใครรู้จักนะฮะคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ
โอ้ น่าจะอยู่อีกพวงละมั้ง
เดี๋ยวออกด้านข้างก็ได้ครับถ้าเปิดไม่ได้
ครับผม
เดี๋ยวออกด้านข้างก็ได้
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังของหนองหลวงนะลูกค้านะ อ่ารั้วรอบขอบชิดนะฮะรั้วกำแพง
อืม
สี่ด้านเลยนะฮะรั้วกำแพงสี่ด้าน ยุ้งฉางข้าวนี่ก็แข็งแรงนะลูกค้านะ สภาพยังดูดีดูใหม่อยู่เลยนะฮะตัวไม้นะ ตัวบ้านนะฮะ ตัวบ้านค่อนข้างเก่านะฮะ แต่แข็งแรงนะลูกค้านะไม่มีประวัตินะฮะ ไม่มีประวัติการตายนะฮะอันนี้เจ้าของคนแรกนะลูกค้า เจ้าของคนแรกเลย ติดถนนนะฮะติดถนนสาธารณะหมู่บ้านนะฮะ นะฮะ ด้านข้างก็จะเป็น ถนนสาธารณประโยชน์นะลูกค้า เป็นซอยนะฮะซอยแคบนะ อันนี้ซอยค่อนข้างแคบเลยเนาะ ก็รถยนต์พอเข้าได้นะลูกค้าซอยนี้ แคบประมาณ สองจุดห้า เมตรเองนะ จะทำทางเข้าทางนี้อีกทางก็ได้นะลูกค้า ในส่วนของแปลงด้านหลัง มีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลยนะฮะมีทุกทิศทาง ด้านหลังนะด้านหลังแปลงก็ นี่ฮะมีบ้าน มีเพื่อนบ้านนะฮะ มีเพื่อนบ้าน น้ำมันแห้งเนาะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ถ้าน้ำเยอะนะฮะลูกค้าเคยเห็นแบบ หน้าฝนนะฮะ หนองหลวงน้ำเยอะนี่ระดับน้ำจะมาชน มาถึงตรงนี้เลยนะฮะ ระดับน้ำนี่จะมาเกือบชนกำแพงเลยนะลูกค้า ชาวบ้านก็ใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะฮะใช้ประโยชน์พื้นที่ที่ติดหนองหลวงไป ก่อโครงการหนองหลวงที่จะ ขุดลอกนะฮะแล้วก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ตามงบของรัฐบาลนะลูกค้านะไม่ว่าไม่รู้ว่าจะปีไหนนะฮะ แต่ตอนนี้ยังเป็นแบบ เดิมๆเลยนะลูกค้านะ พื้นที่เดิมๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นเขตหนองทั้งหมดเลยนะ ถ้าเขาขุดลอกนะลูกค้า ขุดลอกก็จะจะสวยนะฮะ มันต้องมาถ่ายหน้าหน้าฝนเนาะ
ครับ
ตอนที่น้ำมันจะชนกำแพงอะนะ
ถ้าอยากให้น้ำขึ้น น้ำน้ำฝนตอนนี้เขา
น้ำแห้งเยอะเลยเนาะ
น่าเดือดเขา เปิดน้ำไปทำนาอยู่ข้างล่าง
อ๋อเขา
<laughs> ก็เดือดร้อนกัน
เขาเปิดน้ำไปเยอะเลยลูกค้านะแห้งเยอะมาก
เออพวกอื่นเขาทำนาปัง น้ำเลยแห้งข้างบน
ป่ะลุง แรงมากนะฮะแรงมาก ติดน้ำนะฮะแต่ไม่เห็นน้ำนะฮะ พื้นที่ติดน้ำจริงๆแต่ไม่เห็นน้ำเลยน้ำแห้งช่วงนี้
แต่แถวนี้ ปีนี้แหละทางไอ้ไอ้ เขามีแผนพัฒนาที่ พัฒนาหนองหลวงขนาดใหญ่
ครับ
อยู่ในแผนที่จะเริ่มทำแล้วครับ
นะฮะ ก็จากจุดนี้นะฮะไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะฮะไปเซ็นทรัลเชียงรายอยู่ที่ สิบหกจุดแปด กิโลเมตรนะฮะ ไปโรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวร ห้าจุดสี่ กิโลนะฮะที่ว่าการอำเภอเวียงชัย ห้าจุดเก้า กิโล สนามกอล์ฟแฮปปี้ซิตี้นะฮะสองกิโลเมตรนะฮะ ตลาดสดสีเวียงนะฮะหกกิโลนะฮะ ศูนย์จักรกลนะฮะประมงเวียงชัยเขตเชียงรายนะฮะ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ